นี่คือบวบ บวบของป้าต้อยสองต้น ปลูกบวบแบบง่ายๆ ปลูกใต้ต้นนนทรี มีต้นนี้ต้นนนทรีต้นนี้ตายแล้ว เหลือต้นนู้น ปลูกบวบสองหลุม ออกลูกแล้วนะ ไวมากๆกิ่งยังแตกอยู่เลย ต้นนนทรี บวบบวบสองหลุม ปลูกแบบง่ายๆมาก
ผักเขาหรือเปล่าเก็บผัก
บ้านของบวบ
บวบเขาก็ออกลูก